สวัสดีครับคุณผู้ชม Sport Club สำหรับคนรักกีฬาวันนี้จะพาไปอัปเดตเรื่องราวของซาดิโอมาเน่กองหน้าทีมชาติเซเนกัลของลิเวอร์พูลกับข่าวคราวที่เตรียมที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการซาดิโอมาเน่ประกาศอย่างชัดเจนว่าอยากย้ายออกจากลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้ถึงแม้ว่าสัญญาจะยังเหลืออีก1ปีและมีการเจรจาสัญญาใหม่ไปบ้างแล้วก็ตามการตัดสินใจในครั้งนี้น่าจะมาจากการอยากได้ความท้าทายใหม่ๆหลังค้าแข้งในอังกฤษมาแล้ว8ปีตั้งแต่เซาท์แฮมป์ตันจนมาถึงลิเวอร์พูลมาเน่ได้มาแล้วทุกแชมป์ที่ควรจะได้ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก FA คัพลีกคัพและแชมป์สโมสรโลกกับทีมลิเวอร์พูลโดยยิงไปแล้วทั้งหมด120ประตูให้กับลิเวอร์พูลเป็นกองหน้าที่อันตรายที่สุดคนหนึ่งในยุโรปเขาไม่มีอะไรที่ต้องพิสูจน์อีกแล้วยิ่งในวัย 30 ปีถือว่าเป็นช่วงปลายทางของการค้าแข้งแล้วถ้าอยากจะย้ายไปสนุกกับทีมใหญ่ในลีกอื่นๆนี่ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด
Affording Alexander-Arnold the space at least to be found.
Mane! Deadlock broken. Van Dijk. Mane. An excellent ball. He's clean through. Never in doubt. Mane from distance.
เรื่องเงินก็เป็นอีกปัจจัยที่สื่อต่างประเทศพูดถึงกันเยอะมาก มาเน่ต้องการค่าเหนื่อยที่สูงเกินกว่าที่ลิเวอร์พูลจะให้ได้ มีรายงานว่าตัวเลขที่มาเน่อยากได้คือ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียว ดังนั้นการย้ายทีมแบบที่สโมสรได้เงิน แทนที่จะอยู่กันไปในปีที่เหลือแล้วค่อยแยกย้าย อาจไม่ใช่เรื่องที่ดีสำหรับทั้งคู่ การต้องตกอยู่ภายใต้ร่มเงาของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็ถูกหยิบยกมาพูดถึงกันมากถึงแม้ว่ามาเน่จะโชว์ฟอร์มได้ดีขนาดไหนยิงประตูสำคัญมากเท่าไหร่แต่ว่าสปอตไลท์ก็ยังส่องไปหาซาร่าอยู่เสมอ โดยมาเน่เพิ่งจะออกมาเปิดใจกับสื่อว่า ถ้าชาวเซเนกัล 60-70% อยากเห็นผมย้ายออกจากลิเวอร์พูลได้เลยผมจะทำตามนั้นแล้วรอดูกันนี่เป็นการย้ำความในใจที่อยากจะบอกแต่พูดไม่ได้เต็มปากให้โลกฟุตบอลได้รับรู้กันชัดๆปลายทางที่เป็นไปได้ที่สุดที่มาเน่จะลงเอยด้วยก็คือสโมสรบาเยิร์นมิวนิกเพราะว่าทีมเสือใต้อยากได้กองหน้าไปทดแทนโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่ประกาศชัดเจนแล้วเช่นกันว่าเวลาของผมกับบาเยิร์นมันหมดแล้วการไปบาเยิร์นเรียกได้ว่าสามารถการันตีแชมป์ให้มาเน่ได้อย่างแน่นอนอย่างน้อยก็บุนเดสลีกาหรือว่าอาจจะมีเดเบโพคานแถมมาให้ด้วยส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกบาเยิร์นคือเต็งแชมป์ทุกฤดูกาลอยู่แล้วอยู่ที่ว่าซีซั่นไหนจะไปถึงแชมป์หรือไม่ก็เท่านั้นการเดินจากไปของซูเปอร์สตาร์บางคนเป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วในโลกของฟุตบอลไม่ว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้สามประสานในแดนหน้าของลิเวอร์พูลซาร่า มาเน่ ฟิร์มิโนเมื่อถึงเวลาก็จำเป็นต้องแยกย้ายเจอเก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลเข้าใจเรื่องนี้ดีถึงได้เติมขุมกำลังมารอช่วงเวลาแบบนี้เอาไว้แล้ว ดิโก้โชตา หลุยส์ ดีอาซ ไม่ได้มาเป็นตัวแทนของมาเน่หรือว่ากองหน้าคนอื่นๆที่กำลังจะย้ายทีมออกไป เพราะพวกเขาเป็นส่วนสำคัญของทีมตั้งแต่ที่มาเน่ยังอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์อยู่แล้ว การขายมาเน่ในตลาดซัมเมอร์นี้ หมายความว่าลิเวอร์พูลจะได้เงินอีกก้อนไม่เล็กไม่ใหญ่มาเสริมทีม โดยไม่ต้องเร่งรีบทุ่มเงินล่ากองหน้าโหดๆมาใช้งาน เพราะเท่าที่มีก็ถือว่าดีอยู่แล้ว การแยกย้ายในครั้งนี้อาจจะส่งผลต่อจิตใจของแฟนบอลอยู่บ้าง แต่ถือว่าเป็นการจากลาแบบ win-win กับทุกฝ่าย มาเน่เดินหน้าต่อในอาชีพค้าแข้งแล้ว แฟนบอลของหงส์แดงก็ต้อง move on ด้วยเช่นกัน และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของซาดิโอ มาเน่ที่เตรียมจะเป็นอดีตกับลิเวอร์พูลและพบกันใหม่คลิปหน้าครับ